ถ้าซื้อสามหกนะ
งวดงวดว่าหนึ่งให้สามหกลางคือหกสามกับปู
หกสาม
ให้หกสามลาง โอ้ฟันหกสามลางมาเลยสิ
นั่นหกสาม
โอ้นี่เด้นี่เด้งวดเลขงวดว่างหนึ่งก็ได้
หกสามล่าง
ว่างว่างไว้รถปู ว่างรถมันก็จีนั่นเหรอเออนั่น
โอ้เสียดายนี่เนาะบ่ได้นั่นน้ำปู
งวดที่แล้ว
เสียดาย
เสียดายอยู่
อืม อืม
เดี๋ยวค่อยเบิ่งได้อพี่น้องเด้อฟังเสียงเอารถ
อืม อืม เป็นไงกัน นี่ชุดลาง เลขบนปูได้ให้บ่งวดว่างหนึ่ง
งั้น เอาให้อยู่
ให้คือกัน
เลขบน ตัดหกเจ็ดหกแปดออก
โอ้ยเสียดายแต่แต่ว่าเลขได้มาอยู่ในกลุ่มมันน่ะมันมีอยู่
แม่นแม่นนี่ในกลุ่ม ปล่อยลงที่แรกมี
โอ้ปล่อยลงที่แรกมี
แม่น ปล่อยลงที่แรกมี
แล้วแล้ววันนี้มาโค้งสุดท้ายเลยได้มาตัดออก
แต่ว่า แล้ว โค้งสุดท้ายก็เลย ก่อนให้มันหน่อยลง
อืม เอาก็บ่เป็นหยังคันผู้รู้แล้วจังซี่น่ะเลขผู้ที่ให้ต้องวดนี่ให้ระวังให้ดีอย่าไปตัดออก อืม
ห้ามตัดเด้
นะปูนะ เพราะว่าคันฮู้แล้วจังซี่ห้ามตัดออกอย่าตัดออก อืมเอา อันนี้คืองวดวันที่สามสิบที่ผ่านมาเด้อพ่อแม่พี่น้องโซ่สำคัญว่าปูให้ตัวใด อืม ก็มีตัวเน้นก็มีหกศูนย์หกสามเจ็ดศูนย์เท่านั้นนะปู
มันมันเน้นที่หก
งวดวันหนึ่ง
หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสาม
หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามแต่ว่าตัววงกลมไว้นี่คือตัวเน้นมันเนาะ
ถ้า ถ้า ถ้าหกไม่มามันจะมา ถ้าหกไม่มามันจะมาเจ็ดศูนย์เท่านั้น
โอ
งวดที่แล้ว
้คันหกบ่มานี่มาเจ็ดศูนย์เลย
ถ้าผู้ซื้อเป็นก็ได้
ครับ
งวดที่แล้วเขาลงตัวนี้
ใช่ละปู
หกคูนี่
อ่ะว่างว่างไว้นี่รถปู
นี่นี่ นี่งวดที่แล้วเขา
ว่างไว้นี่นะเออนี่นี่
งวดที่แล้วเขาวงเขาเขาลงให้ตัวนี้
หมายถึงในชุดบนมันมาปู
งาน
โอ้ยกาหกเปียดออกยังขาดร้อยได้ตัวนี้ไหม
เอาเอาหกออก
โอ้ย
แบบบ่แยแส
แยบ
เสียดายเด้เนาะเนี่ยปล่อยพี่น้องเบิ้ง
ล็อกโค้งสุดท้าย
อันนี้คือหลักฐานเท้าความให้เบิ้งวันต่อไป
อันนี้ล็อกโค้งสุดท้าย
อืม
วันเขาแล้วมาเปลี่ยน เอาหกเจ็ดหกแปดออกเอาสามเก้าสี่เก้าใส่
ครับ
นี่เขามาเน้นตัว
ครับ
สามเจ็ดสามเก้าสี่เจ็ดสี่เก้าตัวงวดที่แล้ว
ครับ อืม
เขามาเน้นตัวนี้
ที่ที่จริงแล้วคันที่เว้าไปแล้วนะเลขหกหกชุดนี่มันบ่หลายเด้ปู่
เอาซ้ำนี่ถึงแล้ว ไม่ต้องกลับความ
อืมนั่นเห็นบ่
สุดก็จะว่ามันหลาย
ครับ เลขหกชุดมันบ่หลายก็ปล่อยไปจังซี่แหล้วเนาะโอ้ยเสียดายตัดออกเนาะแต่ว่าก็ตัดออกผู้ซื้อเพิ่นก็สิซื้อคือเก่าล่ะผู้มักเนาะ
ผู้ผู้มักผู้มักสุดก็ได้
ครับ ผู้มักซื้อเพิ่นก็สิได้โชคได้หมานคือเก่าหั่นล่ะ
หก หกตัวบ่ บ่กลับก็หลายอยู่บ่ซั่นน่ะว่าหกคู่
<laughs> หกตัวบ่กลับบ่หลายดอก
เนาะ
แต่ลางคนเพิ่นกลับเพิ่นก็ยังกลับเนาะ อืม
แต่ว่างวดนี้
เลขร้อยตัวตัดเหลืออยู่หกนี่บ่ถือว่าบ่หลายเด้นั่น
งวดนี้บ่ทันได้คัดเน้นคัก
โอ้เอา ยังบ่ได้คัดกรองให้ว่าเอาให้ไปนั่นซะก่อนเพราะอุ่นใจซะก่อนนะปูเนาะ
แม่น
เอา
เดี๋ยวมันจะคัดก่อนให้
ครับเอา
อ๋อปูสิคัดกรองให้พ่อแม่นบ่
ว่าโอ้นี่นี่สิคัดกรองให้เลยบ่ปูนี่
แม่น
มาจัดไปจัดไป
แม่เหรอโชว์ สั่งห้า
จัดไปเลยจัดไปเลยชนะ เอาพ่อพี่น้องถ่าจักมืดหนึ่งนะครับปูก็สิคัดกรองให้พร้อม
คัดหน่อยคัดหน่อย
อ่าก็สิมีตัวเน้นไปพร้อมสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาหาปู
คือหาสีแดงนะคะสีแดงกับสี
เอาปูเนี่ยหาสีแดงบ่ได้บ่นี่ ออกบ่ล่ะ
นี่ก็ได้
คือมัน
เอานี่เด้อคันคันคันที่เอาสีแดงปู อืม แต่ว่าสีเข้มๆสีออกดำๆทึบๆเนี่ยมัน มันค่อยชัดเจน
เนาะสีดำๆเนาะ
ครับเอาสีดำๆทึบๆเรียกสีดำๆแล้วมันค่อยออกดี
มาปากกาสีดำนะ
รอจะคู่นะครับพ่อพี่น้องครับ
โอ้
อ่า ปูกำลังหาปากกาอยู่ อืม
จะเน้น สี่คู่ เอาเน้นๆไปเลยเนาะ
เอาเทั้งตัวกันตัวเน้นนั่นล่ะปู ตัวกันก็เสียดายอยู่ดิกันเว้าแนวนี่
หนึ่งล่าง
เสียดายกันไว้อยู่ดิ
ล่าง
น่ะ
อืม
เอา ครับเอา วันนี้ก็ติดหกคือเก้าหกเก้าครับ สี่หางไปเลยตัวนี้ปู
สี่หาง
สี่หาง
ต้องมีอย่างนี้
แอบมันอีกจังน้อยเอาเอา โอ้ว่ามันงามแล้วบัดนี้คักแล้วบัดนี้
แต่สุดเต็มมันจะเป็นเสร็จ
ชุดเต็ม ชุดเต็มมีอยู่จักตัวทั้งหมดปู
สุดเต็มมันจะมีอยู่หกคู่
โอ้หกคู่ชุดเต็มมีอยู่หกคู่เนาะปูเนาะ
แต่ว่าเขาคัดเน้น
คัดเน้นไปเลยเนาะ
สองสองขัดออกนั้นบ่แม่น
กลับบ่ปูนี่กลับบ่
ฮะ
กลับบ่
เน้นบ่กลับ
เน้นบ่กลับพร้อม
บ่กลับ
กลับไว้ในเด้อ เอฟ ซี เด้อ
<laughs>
อืม อ่ากลับเนี่ย
นั่นตัวนั่นตัวกระกลับให้แล้ว
ครับผม เด้เราเรากลับหกเก้ากับเก้าหกเรากลับไปเดี๋ยวเด้อืม กะซ้ำเอาง่ายๆซ้ำมีเลขสามคู่ส่วนตัวนั่น เนาะเพราะว่าขันเพราะว่าเราต้องไปกลับอยู่แล้ว
อืม คันสูตรเต็มมันจะเป็นจังซี่
อ่าสูตรเต็มเป็นจังซี่อ่ะ
อ่าสูตรเต็มของมัน
อ่ะสูตรเต็มยับไม่จักหน่อยบัดนี้เนี่ย
สูตรเต็มของมันกลับตัวนี้กลับพร้อม แต่ว่าเขามาเน้นตัวนี้
อืม ตัว
ดี
ตัวนี้นี่คือ เจ็ดเก้านี่บ่ปูเก้าเจ็ดนี่บ่เก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดนี่บ่ปูบ่
แมนแมน แมนแมนแมน คันคันตัวเน้นมันมามาสิมาสิ
คันตัวนี้มามามั่งเลยกับปูเนี่ยบ่ท่าน
สิมาตัวนี้
โอ้สิมาหกเก้ากับเก้าหก
แมน
อืม
มันจะมีแค่นี้
ก็ถือว่าเลขว่าหลายตัวดอกสี่หาง เลขร้อยตัวเนาะปูเอ้ย สี่หางบอกเลขถือกนี่ว่ามันธรรมดาเลยดิ
อันนี้อันนี้ตัวล็อกมัน
ครับ
ยี่สิบงวดบ่ทันได้หลุดดอก
ครับผม
ล็อกล็อกตัวนี้
ตัวเต็มเนี่ย
แมน
ยี่สิบกว่างวดยังไม่หลุด
แมน
อืม
ชุดเต็มมีเก้าหกแล้วพอมีน้องได้มีเก้าหกมีศูนย์หกหนึ่งหก เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดครับเลขหกหาง
กลับด้วยโอเค
หกชุด
มันมีหกชุด ตัวกลับก็ได้
โอ้
ให้ตัวนี้มันจะเป็นสิบสองชุดนะทั้งตัวกลับนะพร้อมตัวก้ลับ
ครับ โอ หมายหมายถึงว่าบ่ท่านให้กลับบ่ท่านเขียนตัวกลับใส่
แมน
อ่า
นี่คือล็อกเต็ม
ครับผมล็อกเต็มมันเป็นอย่างนี้
เต็ม
อืม สูตรล่างนะครับล่างนะครับเน้นไว้เน้นล่างนะครับเฉพาะล่างอย่างเดียว อืม
แต่ว่าเขาเน้นเน้นไปที่เจ็ดนะ
เน้นไปที่เจ็ด
แมนเน้นไปที่
ให้ว่าล่างฟันเจ็ดวันต่อปูเนาะ
แมน
อืม
เจ็ด
เจ็ดลักหน่วยพร้อม
เก็ดหลัก
เน้นไปที่เจ็ด
ครับ บ่ให้รักความ
ให้ลักพร้อม
เจ็ดหน่วย
เจ็ดหน่วย
แมน วิ่งหกกับเจ็ด
วิ่งหกกับเจ็ด
ครับผม
เขาเน้นเจ็ดมาหน่วยนะ
วิ่งหก
ครับผม
วิ่งหกกับเจ็ด วิ่งหกกับเจ็ดเน้นไปที่เจ็ดหลักหน่วย
หกกับเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ครับต้องฟังให้ดีนะฮะหกกับเจ็ดแต่ตัวเน้นคือเน้นเจ็ดนะครับ ว่าไปว่ามาว่าไทยแล้วบัด
อืม
ยันภาคกลางเพื่อนบ่เข้าใจนะ ว่า
<laughs>
เอฟ ซี เพื่อนภาคกลางก็มี อืม ป่านนี้ตั้งแต่ได้เลขชุดนี้นี่อาจารย์ฝันดีบ่วันนี้ปูปูฝันดีบ่
ตัวกันปกติ
ฝันปกติ
แมน
เปลี่ยนแต่แม่นทางเฮาแหละไปงวดนี้
แมนแมนแมน
แม่นคักกันบ่ปูฝันดีแฮง
<laughs>
นั่น โอ้ย
มันจะเป็นสิบสองชุด
นั่น
นี่มันจะเป็นอะไร
คันปู่ว่าของซี่ก็มั่นใจเลยคันว่าปู่ว่าฝันดีนี่คือเลยเด้
อันอันมันเอเล่นี่แหละเออมันจะเป็นมันเอเล่
ครับ
อืมแต่ว่าสถิติมัน ยี่งวดที่ยี่สิบสาม
อืม
สถิติ
ครับ สถิติยี่สิบสามงวด
ล่าง แมนยี่สถิติยี่สิบสาม
ครับ
แต่ว่าตัวมาจับของมันเนี่ย เก้าศูนย์หนึ่งนี่งวดที่สามสิบเจ็ด
โอ้ตัวมาจับ
แมน ถ้าออกแต่ตัวเน้นนะหกกับเจ็ด
ครับ
นี่หกกับเจ็ด มันจะเป็นงวดที่ยี่สิบสาม
โอ้โหงวดที่ยี่สิบสาม
เก้าศูนย์หนึ่งงวดที่
ส
สามสิบเจ็ด
สำหรับสูตรนี้นะปูเนาะสำหรับสูตรนี้เนาะ
แม่นสำหรับตัวนี้
อืม
งวดที่สามสิบหกมันจะมี หกเม็ดเดียวจังว่าวงกลมให้
ครับผมอืม
ตัวตัวเน้นมัน
ครับ
เฉพาะล่าง ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
วันนี้ก็สิคือเก่าเนาะปูเนาะซื้อ
อ่า
แม่น
น้อยล้านได้น้อยล้านเนาะปูเนาะ
ซื้อน้อยล้านได้น้อยล้าน
ครับ
ซื้อหลายได้หลาย
<laughs> ซื้อสามล้านได้สามล้าน
ครับผม
สาธุ
อืม
กันล้านที่สามบ่ขายกันล้านที่สี่
แกล้านที่สี่ไปเลย <laughs> อืม
มันเป็นแนวทาง
ครับ
ธรรมดา
อืม
ว่าถ้ามันเดินต่อเนาะ
ครับผมอ๋อทุกสิ่งทุกอย่างก็
ถ้ามันเดินต่อเนื่องก็
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ตัวครับ
เป็นโศกของเฮา
อืม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้น
เนาะ
อ่า มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง
มันบ่แน่
ถือว่า ให้ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนได้โชคได้หมานนำปู่สี่ศูนย์งวดนี้ก็ได้งวดวันหนึ่งก็ ถือว่า พอได้มื่นตาอ้าปากอยู่ลางคนก็ได้โชคได้ชัยนำปู่อยู่เด้ โอ้เสียดายตัดเลขบนออกเนาะปู่เนาะ
เคลียร์ เนาะ อันละ เพราะกันเคลียร์เบิ่งอยู่ ถ้ากลับงวดที่แล้วมันสิกลับได้ตะ สามหก
ครับ
หกสามสามหกเนี่ย มันกลับได้ตัวเดียว อันนี้เขาตะเคลียร์แล้วก็พอสัก
อืม
ล่างอย่างเดียว
อืมอืมอืม
ตัวที่เน้นเขาก็เน้น ตัวที่ไม่กลับ
ครับ เน้นตัวไม่กลับเนาะ
เน้นตัวไม่กลับ เป็นนั่นคือว่าเน้นตัวที่บ่กลับมันมีหลักสิบของมัน หลักหลักสิบมันบังคับเลย นี่หลักสิบมันตัวนี้ที่ให้ก็จะที่แรกมันบ่
ครับ
นี่หลักสิบตัวนี้ มันเลยเป็นเน้นตัวที่ไม่กลับ อันนี้ก็ให้ก็จะไปเลยได้นี่อันเดียวกัน
โอ้ ครับ โอ้อันเดียวกันเนาะ
นั่น
อ่าแต่มือนี้ให้
ตัวเน้นเน้นหกกับเจ็ดแต่ว่าเขาเน้น
ครับ
ศูนย์มาแห้ง นี่งวดที่สามสิบเจ็ด อันนี้มันงวดที่สามสิบเจ็ดแบบซึ่งให้ก็จะก่อน
ครับ โอ้ มันคนละสูตรกันบ่ปู่
มันมันคนละสูตรแต่ว่าเฮามาซ้อนกันเมื่อซ้อนกันแล้วครับเราสิเด่นที่ ศูนย์เจ็ดมันมา
ครับ
หั่นน่ะ
อืม มันมันชนอยู่ศูนย์เจ็ดนั่นล่ะมึงนึงเนาะ
นี่แม่น มันสิมีศูนย์เจ็ดตัวนี้
คันตัวใดชนนี่เอาเป็นตัวเด่นรถบ่ปู่คือจังได
แม่นเด่นได้
อืม
วงได้
ครับ
แต่ว่าเจ็ดนี่ มันก็ไม่แห้งให้กันเลยเลยเลยมันยึดใจตัวนี้มันจะมาศูนย์เจ็ดตัวนี้ล่ะ
ครับ ครับผม
มันแม่นให้วง
อืม
เฮากับมันท่านในวง
อืมอืมอืม
วงวงกับซ้ำวง
อืมบ่วงกับซ้ำ
เขียนเขียนมันเกิงเนี่ยก็ว่า
ครับ
มันสิมาตรงกันกับศูนย์เจ็ดตัวนี้ก็ งวดที่สามสิบเจ็ดยังไม่หลุดนะ
อืม ครับ
ตัวนี้ งวดที่สามสิบหกก็ยังไม่ทันได้หลุดเป็นงวดที่สามสิบเจ็ดด้วยกัน
อื ม ครับ อ่ะ
มันสิมาสิ
ชัดเจนครับชัดเจน
แต่ว่า แต่ว่าตัวใหญ่มันนี่ ในในสิบสองคูนี่ งวดที่ยี่สิบสาม
อืม ครับผม เอา ก็ถือว่า
มัน มันมันหลายหลายสูตรมันก็จะมาส้นกันที่ ศูนย์เจ็ดนี่ละไม่แห้ง
ครับผม
ตัวร่องมันคือเก้าเจ็ด ถ้าสองตัวนี่ตัวตัวไม่แห้งมากๆมันจะ หกเก้าเก้าหกเลย
อืม
นี่แหละตัวนี้
เอาจังซี่
คืองวดที่แล้วคืองวดที่ผ่านมา มันมันเป็นลักษณะเดียวกันกับ หกสามสามสามหกนะมันแบบนั้นละงวดนี้เลขกลับให้ความเลย
ครับผม อืม
มองเดียวกันจุดเดียวกันพร้อม นี่แหละ
ครับผม
งวดที่แล้วเขาเป็นมั่นใจที่หกศูนย์เนาะ
ครับ
หกศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ไม่ต้องกลับตัวนี้ วันนี้มันกลับได้ตั้งหกสามนี่ละมันกลับได้ตัวเดียวแบบนี้ละ
ครับ
ตัวที่ห้องคัดนี่ ว่าแต่เต็มสิมีอยู่สามคู่มันมาละ
ครับ
เขาเลยกลับให้เลย
อืม กลับให้เรียบร้อย
เนี่ย
ก็เพิ่มมาอีกหางหนึ่งก็เป็นสี่หางบ่หลายดอกปู่เลขสี่หางบ่หลายเฮ็ดจังไดก็บ่หลาย
เนาะทำนี้เนาะ ล่างอย่างเดียว
ครับผม
ไม่เกี่ยวกับ
แต่ผมไปหลายวัดผมซื้อไว้หลายวัดก็หลายกว่านี้อยู่
เนาะ อันนี้เพื่อได้มัก
มักสูตรเต็ม
มัก มักสุดเต็มมัน
ครับ
นอกจากกลับพร้อม
ครับ
นี่ละ การถ้าหลักสิบมาบังคับมันก็จะมีแค่นี้ละ
ครับผม
นี่ละ เอาเพื่อหลักสิบมันหลุดจริงนะ
ครับ
นี่ละการมันบ่หลุดก็จะอยู่ใน โครงสร้างของมัน
อ๋อ
อยากให้มันเข้าไปตลอดเนาะเดินต่อ
ค่ะปู
ครับผม
เดินต่อตลอด
ครับ นะฉันตัวบัดนี้
ปีใหม่ก็สิบ่
เนาะ
โชคบ่มันปูว่าฝันดีฝันว่างใดแน่ก็ค่ะปู
อืม
ว่าฝันปกติเอาเนี่ย <laughs> เป็นธรรมดา
ฝันธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา
บ่แม่นฝันพิเศษวันเถอะ
บ่ได้บ่ได้ในฝันพิเศษ
ครับ ยังบ่ได้ฝันพิเศษครับ เอาอังซั่นตัวก็รบกวนปู่ซ้ำนี่ท่านตัวเนาะปู่เนาะครับผมอ่ะครับผมขอบคุณคุยหลายครับ
เนาะ
สาธุค่ะ
เจริญพร
ครับ
ค่ะสาธุ